ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจ กลับเข้าไปสู่ภายใน ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดอย่างง่ายๆ อย่างผ่อนคลาย อย่างสบายสบาย ให้นึกถึงบุญที่ เราปลื้มที่สุดก่อน จะเป็นบุญอะไรก็ได้ ที่เราได้ทำผ่านมา เรานึกเมื่อไรเราเป็นปลื้ม ปลื้มทุกครั้งที่ นึกถึง ซึ่งทำให้ใจเรามีปีติสุข หล่อเลี้ยงใจ ใจจะใสใส จะกิ้งเกลี้ยง จะมีความภาคภูมิใจ ในตัวเอง เป็นใหญ่ในตัวเองได้ ให้นึกถึงบุญนี้ก่อนนะจ๊ะ ซึ่งจะทำให้ไปดึงดูด บุญต่างๆที่เราทำผ่านมาเนี่ย แต่เรายังนึกไม่ได้นั่นนะ ให้มารวมกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นบุญ ที่เราทำผ่านมา ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี หรือชาติในอดีตที่ผ่านๆมาก็ดี จะได้ดึงดูดบุญเหล่านั้นน่ะ มารวมตัวเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ ที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใสเหมือนกระจกใสๆ หรือมันน้ำใสๆ จะบังเกิดขึ้น ศูนย์กลางกายฐานที่7จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่เย็นสบายกว่านั้น จะสว่างที่กลางกาย ซึ่งจะทำให้ใจของเรานั้นปลื้ม ปีติสุข แล้วก็หยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างง่ายๆ ซึ่งการระลึกนึกถึงบุญนี้เนี่ย โลกจะนึกได้ง่าย เพราะว่าเราทิ้งชีวิต ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง เข้าวัดมา ทุ่มชีวิตในการสร้างบารมี โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว ดวงบุญนี้จะโตจะสว่างมาก จะแตกต่างจากชาวโลกทั้งหลาย ที่เขายังห่างไกล พระรัตนตรัย หรือเข้าใกล้ในระดับหนึ่ง สร้างบารมีได้ในระดับหนึ่งแบบชาวโลก ที่ยังมีพันธนาการของชีวิต โลกเขตในทั้งหมดนี้เนี่ยดวงบุญจะใส จะสว่าง จะติดอยู่ในกลางกายเนี่ย ทุกๆกาย จะเริ่มต้นที่กายมนุษย์หยาบตรงนี้ บนนี้ก็จะเป็นของ โลกเขตใน อย่างเต็มที่เต็มกำลัง แม้เราจะเป็นผู้ที่มี ทรัพย์น้อย กว่าเขตนอกก็ตาม แต่เราได้ทุ่มชีวิตจิตใจ ในการสร้างบารมี ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ บุญใหญ่นี่ก็จะเกิดขึ้น ตั้งแต่วันนี้เรื่อยไปเลย เพราะฉะนั้นให้ลูกเขตในทั้งหมด หยุดใจ ให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย อย่างง่ายๆ ทำใจให้หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย อย่างง่ายๆ ให้ลูกใจหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ทำใจให้ใสใส ให้ใจเย็นเย็น ให้ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม อย่างเบาเบา อย่างสบายสบาย เบาเบา ต้องเบาเบา ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสใส ให้ใจใส บริสุทธิ์ที่สุด อย่างง่ายๆ อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ ใครที่เข้าถึงดวงธรรมใสๆได้ ค่อยใจแตะไปในกลางดวงธรรมใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใครเข้าถึงกายภายในได้ จะเป็นกายมนุษย์ละเอียดเช่นเห็นตัวเองอยู่ข้างในอย่างนี้แล้วก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ อย่างนุ่มๆ อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ใครที่เข้าถึงองค์พระได้ เข้าใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ กลางองค์พระใสๆ อย่างง่ายๆ อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ค่อยๆประคองใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ อย่าเผลอกดลูกในตาลงไปดูนะจ๊ะ ปลือตานิดๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ต้องเบาๆ ต้องนิ่งๆ นุ่มๆ อย่าเค้นภาพ เห็นแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน และต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ทำใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ถ้าใจเราหยุดนิ่งนุ่ม ตัวมันจะขยาย แล้วก็หลุดไปสู่ที่โล่งกว้าง แล้วก็ผ่านดวงผ่านกายไปเอง กระทั่งถึงองค์พระธรรมกาย ใสๆ สว่างสว่างในกลางกาย ถ้าเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งเข้าไปในกลางองค์พระไปเรื่อยๆ ท่านก็จะผุดผ่านซ้อนมาเรื่อยๆเอง เหมือนเราเคลื่อนเข้าไปข้างใน แต่ท่านสวนออกมาข้างนอกนั่น กระทั่งไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่าน จะใสสว่าง เพราะนั้นให้ลูกทุกคนทำใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสๆ